เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไขขอนแก่น นายศิริวัฒน์พินิจพานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนายสามารถน้อยวัน ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย กระทรวงอุตสาหกรรม และมิสเตอร์เคนนิยง กรรมการผู้จัดการบริษัท ไฟเวิร์กมีเดียไทยแลนด์จำกัด ร่วมทำพิธีเปิดงานแสดงสินค้าและเทคโนโลยี Sugarex Thailand และ Agri Expo Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สิบ และงาน Agri Expo สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ ห้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายน ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาตินานาชาติไขขอนแก่น ทั้งนี้งาน Sugarex Thailand และ Agri Expo สองพันยี่สิบสี่ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงการเติบโตอย่างมั่นคงของภาคเกษตรและอุตสาหกรรมน้ำตาลในประเทศไทย ปีนี้มีผู้ประกอบการมากกว่า สี่ร้อย แบรนด์นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ล่าสุดมาจัดแสดง กิจกรรมในงานมีนิทรรศการนวัตกรรมเทคโนโลยีการผลิตน้ำตาลและไบโอเอทานอลจากบริษัทชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ การแสดงเครื่องจักรและอุปกรณ์การเกษตรที่ทันสมัย ครอบคลุมการทำไร่อ้อยแบบครบวงจร การสัมมนาเชิงวิชาการเกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ในอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลและเอทานอล การประชุมนานาชาติ Thailand Sugar Conference สองพันยี่สิบสี่ งานนี้เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการและผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรม ได้ร่วมแลกเปลี่ยนความรู้พัฒนาความสามารถ และขับเคลื่อนอุตสาหกรรมสู่อนาคตที่ยั่งยืน ทีมข่าว KKnews รายงาน